มาสำบายดีสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน มาพอกับบอมบาวุไทย พากินพาแซ่บคือเอาพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูก้อย <coughs> แนวมัก แนวมักก็ว่าได้พี่น้อง มักไผมักมันเนาะอ่ะขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเนาะครับอ่ะบ่ด่ามาใส่กัน อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไข่ส่องบอมบาวุไทยเนาะของน้องเนาะ อืมเราหลายดอกมันก็ฮ้อนสิเฝ้าเอาไปใส่ปุ๋ยมัน พิมพ์กันนะผมอำลำเลย อืม เนี่ยตอนคุโรคิเลพี่น้องเลย รอยเลือดคือเก่าแล้วพี่น้องคนหมัก อืม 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 ข้ากักพี่น้องเลย อืม อืม เนื้อหมักเนาะ บ่ด่ามาด้วยกันพี่น้อง อืม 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 สดตับคำยังไง อืม อืม คำใหญ่ๆพี่น้องกัน นะพี่น้องเนาะ อืม ใส่เลือดนะลุยน้ำกันพี่น้องเลย อืม อืม เอาลุยเลย อืม อืมครับครับ อืม อืม อืมครับงาม อืม อืมสองหน่วย เริ่มจดเพชรจดจานแล้วพี่น้องเลย สดเลือดมันก่อน อืม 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 แสบบจนบ่ปากมื้อนี้ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ตับ ตับหวาน อืม อืม ลุยพี่น้องคำสุดท้าย อืม ก็จนเบิดเนื้อ ห่อนแห้ง อืม เอาคลิปนี้ก็พอๆกันเพียงแค่นี้พี่น้องอ่ะสวัสดีครับ